สวัสดีครับ มาถึง EP สอง แล้วนะครับโปรแกรม NCBrain วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับในเรื่องของประโยชน์หลังจากการใช้งานนะครับ NCBrain เมื่อผ่านการ Optimize เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับใน EP นี้เราจะมาพูดถึงฟังก์ชันหนึ่งที่มีความสำคัญนะครับที่จะช่วยให้เราสามารถที่จะลดเวลาในการ machine ลงได้ ถ้าเกิดในกรณีที่ Tool path ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการ Machine โปรแกรม NCBrain นะครับก็จะทำการ delete Tool path ให้เองทันทีอัตโนมัตินะครับ ดังตัวอย่างที่เห็นลักษณะแบบนี้นะครับ เมื่อผ่าน NCBrain เสร็จเรียบร้อยนะครับเส้นสีชมพูนะครับ หลังจากที่โปรแกรมคำนวณออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถ้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการ Machine นะครับ NCBrain จะทำการลบ Tool path ให้เองทันทีอัตโนมัตินะครับ ซึ่งเมื่อทำการเปรียบเทียบกับ N C Data ต้นฉบับ อันนี้คือ N C Data ต้นฉบับนะครับ และ NCBrain นะครับ เมื่อผ่านการ Optimize ก็จะเห็นว่าโปรแกรมจะทำการลบ Tool path ให้เองทันทีอัตโนมัตินะครับ ซึ่งก็จะช่วยให้เราทำงานได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างการทดสอบงานจริงนะครับว่าเมื่อเราทำการทดสอบงานจริงแล้วเนี่ยผลลัพธ์ออกมาเป็นอย่างไรนะครับ ลักษณะงานที่เห็นดังต่อไปนี้นะครับก็เป็นลักษณะการกัดประเภทงาน resync นะครับก็คือผ่านการใช้งานไประยะหนึ่งแล้วนะครับ เกิดการสึกหรอก็จะมีการปาดหน้า die ทิ้งนะครับ แล้วก็ทำการ remachine ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวต้นฉบับเนี่ยนะครับก็คือสามารถที่จะลดเวลานะครับ หลังจากที่ผ่าน NCBrain แล้วเนี่ยก็คือสามารถที่จะลดเวลาได้ถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง N C Data เดิมนะครับของลูกค้าเจ้านี้นะครับก็คือเป็น N C Data ที่ใช้ N C Data เดิมนะครับที่เป็นงาน New Die นะครับสำหรับการ Machine แต่ตัว NCBrain นะครับเมื่อ Optimize เสร็จเรียบร้อยนะครับ NCBrain รู้ว่าส่วนไหนบ้างที่ไม่จำเป็นจะต้อง Machine ก็จะทำการลบ Tool path ทิ้งออกไปให้เองทันทีอัตโนมัติ อันนี้ก็คือเป็นเหตุผลหนึ่งที่เมื่อใช้ NCBrain แล้วเราสามารถที่จะลดเวลาในการ Machine ลงได้อย่างน่าประทับใจนะครับ ดังตัวอย่างที่เห็นลักษณะแบบนี้นอกจากการลบ Tool path อย่างอัตโนมัติแล้วนะครับ ก็ยังมีในเรื่องของการควบคุมนะครับ cutting feed นะครับ บางจุดโหลดน้อยๆ ก็วิ่งถึง หกพันหนึ่ง นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น normal feed ก็อยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการลบนะครับ tool path นะครับ NCBrain เฉพาะ operation นี้นะครับ สามารถที่จะลบ tool path ได้ถึง ยี่สิบสาม เมตรนะครับ ก็ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูเป็น วิดีโอตัวอย่างนะครับ การกัดงานนะครับ อันนี้ก็เป็น tool สิบหก อาร์ ศูนย์จุดแปด ก็จะสังเกตเห็นว่า tool เนี่ยวิ่งมุดลงไปเลยนะครับ ลง machine เฉพาะส่วนที่ เหลือเนื้อเท่านั้นนะครับ เนื่องจากว่างานลักษณะ แบบนี้นะครับ ที่เป็นผนังตั้งเนี่ย ตัวโปรแกรม NCBrain รู้อยู่แล้วนะครับว่าไม่มีโหลดก็สามารถที่จะเคลื่อนที่ลงไปในตำแหน่ง ที่เหลือเนื้อเท่านั้นนะครับ ก็ ลักษณะการเดินก็จะเดินอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีการกินพื้นที่ ที่เป็นพื้นที่ ราบนะครับ cutting feed พวกนี้ก็จะทำการปรับให้เองอัตโนมัตินะครับ